พี่เล่นโล่เลยพี่เล่นโล่เลยผมยืนหลังให้
อืม
ยืนหลังให้ เดี๋ยวยืนหลังให้คมๆเลยครับพี่ชาย
สวยจัดไอตัวนั้น
โอ้ได้เล่นสเปซสักทีไหม
สเปคก่อนนอนไป
โอ้ดูมันโดดดิเหี้ยโคตรไกลอ่ะ มันโดดโคตรไกลอ่ะ
สเป ซตรงนี้มีนะ ระวังระวังระวังตรงนี้ด้วย
โดดทุรกันดารจัดเลย โคตรไกลปืนเที่ยงเลยตรงนั้นอ่ะ
เดี๋ยวก็มีแมปใหม่มาแล้วก็ปรับไอ้นี่ด้วยโหมดยาก โหมดยากเข้ามาด้วยซีซั่น2
ไกลปืนเที่ยงจัดอะไรวะเนี่ย โอเคโหลกระสุน4
แป๊บนึงนะ
ปืนกูแพงอะไรเนี่ย 170,000
พี่เอาลงกี่บาทอ่ะผมเอาลง2,600,000
เฮ้ย2 ล้านเลยเหรอ
ทัวร์ลง
มาลง400,000เอง
ทัวร์ลง800,000เอง
700,000ว่ะเซ็ตผม ล้มทีก็ร้องไห้อ่ะ
มาดิมาดิข้างบนมาตามผมมา
ดักมันมาก็ได้
ผมล้มทีร้องไห้เลยเนี่ย
มีบอสด้วย
มาผมตรงนี้มาผมตรงนี้
นะ มาอยู่ ได้ยินเสียงละ ข้างล่างได้ยินปะ
รอ ไปซุ่มเลย
ซูมโป่งฮะ M4 สยองใจ
ไง กดใช่ไหมมีใช่ไหม
นะ
ดูปืนผมด้วย
สกา
นี่ดูปืนผมด้วยดูปืนผมด้วย
ขออนุญาตนะ
ใช่
450,000ก็สุดทองโอ้โห เฮ้ยตกใจเกือบจะลั่นแล้ว
เนี่ยพี่กดดูตรงนี้ก็ได้นะพี่กดแบบว่า
ไหน
นะ
พี่กดดูตรงนี้ก็ได้เนี่ย
เฮีย
ดูตรงเนี้ยซ้าย
อ๋อ
น้องชายพี่
มืออ่ะ
มีปุ่มใช่ไหม
ก็กด
เอากระสุนห้ามาเล่นเลยเหรอ
เก็บอ่ะ
กระสุนทองอ่ะ
ใช่
พี่กะยิงมัน นัดเดียวเลยมั้งเนี่ย
M62 อ่ะ
กะยิงขี้แตกอะพี่สเปซผมหมั่นไส้พี่สเปซอ่ะมันต้องรู้จักผมสเปซอ่ะผมบอกเลย
ผมยังลูก4 อยู่เลย
เข้าใจ พี่เล่นกับเราบ่อยอยู่ ตอนนั้นตอนนั้นตอนนั้นยังไงโอ้โหเก็บได้แล้วพี่เหลืออีกตัวหนึ่งไอ้
เดี๋ยว
พี่จำได้เลยตอนที่ไปดักตรงนั้น ไอ้เหี้ยกูยิงอีกฝั่งแม่ง ปังลายปืนโอ้โหตายหามเลย
พอเล่นอย่างนี้แล้วก็จะง่วงวะ
ตีนี่
เฮ้ยกอทองเลยเหรอ
ลูกกรอบนี่จะแตกแล้วเนี่ย
มีแต่ไหนเหรอ
มันดูตรงไหนวะเนี่ย มันดูไม่ได้วะ
ก่อแดงเนี่ยจะแตกแล้วเนี่ย ซ้ายมืออ่ะดูได้ซ้ายมืออ่ะ
มันอ๋อนี่ไง
พี่ไม่ต้องกดเก็บดิพี่เห็นไหมพี่เออ
34 <laughs> โดนนัดเดียวก็แตกแล้วมั้ง
ไม่แตกไม่แตก โดนเกาะไม่แตกหรอก
ไม่แตกใช่ไหม
เก็บเลยเก็บเลย
เอาไปเลยเอาไปเลยเดี๋ยวคนมา
โดน เราเปิดสะพานไม่ได้เราไม่มีการ เราต้องไปเล่นข้างหลัง
อืม
ตรงนู้นแทน มาวิ่งมาวิ่งมาวิ่งมา ดักมันไม่ได้เปรียบหรอก เราต้องอ้อมอ้อมเล่น
ดักมันง่วงไง พอมาจริงๆก็สลืมสลือยิงไม่โดน
เดี๋ยวหลับกันอีก เออยิงไม่โดนอีก เหี้ยตาเข
<laughs>
จริงๆนะเวลาดักมักจะยิงไม่ค่อยโดนไม่รู้เป็นอะไร
เออ เหี้ยตื่นเต้นด้วยตาเขด้วยง่วงอีก
เออ
โอ้บรรยากาศดีว่ะฝนตกเลย
มันง่วงไงมันน่านอน <laughs> ดักแล้วมันน่านอน
เออ แต่น้องชายผมก็ไอเนี่ยหลับคาเกมอีก
ฝนตก
เออ
<laughs> จบเลยละ
ตื่นมาอีกที
เออ ลงเซตล้านสองล้านแม่งหลับคาเกมพี่เซตห้าพี่เมื่อวานอ่ะผมลงกับแรงแดงใช่ปะ แม่งเผลอหลับแม่งล้มเพื่อนผมเลยแรงแดงโคตรฮา
มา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 
ดักจนเล็บดักจนหลับ
เออ ง่วงอ่ะ
มันง่วงจริงนะเวลาดักอะ
โอ้ ยิงหนักตอนตีหนึ่งตีสองนี่เรียบร้อย มันเจี๊ยบ
โอ้โหแล้วน้องไปดักตีสาม
เอา mark ออกครับเอา mark ออก
มีใช่ไหม
ไม่มีไม่มีเอา mark ออกเฉย ฝั่งโน้นบวกกันแล้ว
อืม
อยู่ตรงทางขึ้นตรงเนี้ย
รอเสียงปืนปะล่ะ
ถ้าจำไม่ผิดอยู่ตรงซอกนี้แหละ
ข้างหน้ามีนะ มีตัวยืนอยู่
โอเค
พี่ปล่อยเลยพี่ปล่อยเลย
ปล่อยไหน
เราต้องโหนไปเล่นนู่นนะเพราะว่าเราต้องไป
พี่เบอร์สามพี่เบอร์สอง
จรวดอะ
เออไม่พี่มาหาผมก่อนได้ไหมผมมีอะไรจะบอก
ไหน
พาผมไปเปิดเซฟก่อน
อะไร
เซฟ
พาเปิดเซฟก่อน
save
เออปะ
ไม่ safe ตรงนี้มันเปิดหมดแล้วเนี่ย ถ้า safe เนี่ย
ไม่ใช่เซฟนี้
เออก็ safe ตรงนั้นน่ะก็มันมีตัวเกิด
พาไปหน่อย พาไปหน่อยได้ป่ะ
อยากเปิดเซฟ
ได้
เดี๋ยวมันเข้าไปแล้วไง
พาไปได้อยู่แล้ว
เพราะว่า safe space มันของดีแน่นอน
นี่เราเล่นมา8 นาที
มันมีทุกจุด
คีย์การ์ดไม่ได้เปิดเซฟ
ข้างในอ่ะ
เล่นมา8นาทีแล้วนั่นเนี่ย <laughs>
ดีแล้ว
เราจะย่อง
เดี๋ยว ให้มัน
กลางถนนอย่าง
รอให้มันเข้าไป
นานๆหน่อย
นี้เลยเหรอ
รอให้มัน ให้มันเข้าไปให้หมดเลย
เนี่ยไม่มีเสียงเข้าไปเนี่ย
โอ้โหไม่ใส่กันใหญ่เลย
ระวังตรงสลิง
มาทางนี้
ยับ
นี่นะ
มาทางนี้
เลยนะ คุยท่อแล้ว
เหมือนตรง เหมือนตรงนี้ไม่มี
เดี๋ยวพี่เข้าไป
ตัวละครเหนื่อยง่ายเหรอวะ
มันเปิดหมดแล้วเนี่ย เนี่ย มันเล่นเปิดหมดแล้ว
พี่ใครมีการ์ดบ้างอ่ะ
ไม่มีเลย
ไม่มีพี่ไม่มีแบบนี้เลย
พี่ใครมีการ์ดบ้างมา ดู พี่เบอร์สามมาดูก่อน
ไหน
การ์ดพี่ไม่มี
มายืนหน้าประตูเนี่ย
ไม่มี เนี่ย
ไม่มีไม่มีมันต้องใช้การ์ดไม่มี เนี่ย
พี่ต้องหันหน้ามาหาผมพี่ถึงทำได้หันหน้ามาหา
พี่ไม่มี
ไหน
ผมหันหน้ามาหาผม มานี่พี่หันหน้ามาหันหน้ามาแล้วก็ทำแบบนี้ทำแบบนี้
อ่ะ
ทำแบบนี้
ทำอะไรวะ
อะไรวะ
ยังไงอย่างเงี้ย
อะไรวะ
โอเคประตูเปิดแล้ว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 
โอ้ยเฮียแม่งมีการ์ด
เปิดแล้วไปไป
ฮะ
ไอ้สัส
<laughs> หลอกนี่หว่า
ไอ้คุย ไปทางไหนวะ
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว มานี่นี่
ไหน
อ๋อ
พี่เบอร์สองมา
อ๋อ
เฮ้ยมีรังนกด้วยวะ
นั่งนั่งครับนั่งก้มหัวเนี่ย
แซมรัง
สูตรนี้เหรอ
ไม่ผมนะ ก้มหัวแล้วก็เดินย่องก้มหัวแล้วก็ หัวแล้วก็มา ก้มหัวเดินพี่
ก้มอยู่
ถ้ามีเสียงเราค่อยกดหยุดแล้วก็ฟังเสียงเอา
โอเค
เฮียหนูตัวดีเลยเนี่ย
<laughs> หนูไฮโซไง
เราต้องไปตรงนี้ เราต้องไปตรงเนี้ย
เฮียฮาวะ
หนูไฮโซ
แล้วกดจรวด
ตีกูมันจัด
เขายิงกันสนุกสนานแล้วมานั่งหมอบ
เลย
เฮีย อัศจรรย์จัด
หนูไฮโซไง
ไม่เรา ให้มันบวกกันเรารอเข้าตีท้ายไงเข้าใจปะ
เราเอาปืนใช่ไหมเราไม่ได้เอาของแดงไม่ได้เอาอะไร
เอ
ไม่ได้เอาอะไรปล่อยมันปล่อยมันให้มันเก็บใส่เซฟเลยพวกของแดง
เราเอาคน เราเอาคนอย่างเดียว เราเอาคนอย่างเดียวเพราะว่า
ไม่พี่ถ้ารถถังออกมันอาจจะใส่เซฟไม่ได้นะ
เฮ้ยบางคนมี safe หกช่องนะ ไอ้ safe เก้าช่องนะ
คนทำ quest อะนะ
บางคนก็เติมซื้อ
ไล่ทำภารกิจอะพี่ถึงจะได้
มาเคลียร์ อืม
เดี๋ยวพี่โล่มันออกพี่โล่พี่ออก
เอา mark ออกเลยก็ได้ มองไม่ค่อยเห็น
มันก้มไหมพี่
พี่ต้องคานแล้วมั้ง
ที่ต้องอยู่ข้างหน้าไม่เหรอ
เฮ้ยหลุดวิ่งว่ะ
เดี๋ยวดูคนก่อนเดี๋ยวดูคนก่อนผมมีสกบไกลอยู่
อืม
ดูคนก่อนดูคนก่อน เงียบมันอยู่ข้างในมันอยู่ข้างในไปกันเลยไปเลย
ฮะ
พาเลยพาเลย สายย่องตัวดีนี่เองเรา
<laughs>
จะฟาร์มไหนอะ
เราไม่ได้ฟาร์มเลยนะเนี่ย
ฟาร์มไหนก่อน ตรงเนี้ยโคตรโล่ง
ใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวผมพามานี่ก่อนมานี่ก่อน
ไหน
ตามมาตามมา
ตามอยู่
เออแล้วก็วิ่งเราก็ย่องตั้งนานนะหากินเนอะ
นอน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 
อ่ะนอน
step นี้แหละรอมันสับ
อ๋
step นี้แหละรอมันสับ
อ
step รอสับ
แล้ว
แล้วมันถ้ามันมีตัวสแกนยิงมาเจอเราอะ
สามตัวนอนนอนอยู่จอม
ก็ต้องบวกอีก
เห็นเป็นแดงๆสามตัว
ไอ้เหี้ยดังรอตั้งนานไอ้สัตว์ ตาย เอาดีๆนะ
ขออย่าให้มันยิงเราโดนก็พอละ
เนาะ
เอาดีๆนะ
ยิงยากอยู่มุมนี้
เอางี้7 นาทีกว่าค่อยสับถ้ามันไม่สับเราสับเอง
โอเค สรุปแม่คิดเหมือนกันนี่ฮาเลยนะ
ถ้ามันไม่ตับ เออไอ้เหี้ยจบเลยนะ ยื้อจนแม่งไม่ต้องออกอะ
ยิงโอ้ผมเจอหลายตีอะที่ว่ายื้อไม่ต้องออกอ่ะ
เพราะว่าตรง เห็นเพื่อนนั่ง อ๋อ
นี่ไงนี่ไงเสียงเสียงเสียง
ใต้บีเนี่ย
มาละ
เสียงเสียงมันใช่เสียงมันใช่
เหมือนปาระเบิดเช็คว่ะ พี่ว่าไม่ได้ปาระเบิดเช็ค ปาฆ่าบอส
อืม
แน่เลย ชัวร์
อยู่นี่ละ
กี่เปอร์เซ็นต์อะ
ยังไงเสียงปืน ขอส่องหน่อยเนาะ
เสียงปืนน่ากลัวน่ากลัว
มันยิงกับบอสอยู่ตอนเนี้ยมันกำลังเคลียร์บอส
อืม
เพราะว่าคนเคลียร์หมดแล้ว
สักพักบอสหันมายิงโป้หัวแตกก็ไม่ใช่
เหลือแต่บอส จบเลยนะ
นี่น่าจะรวยน่าดูเนาะ
แสดงว่าอ้าว ดีนะเราที่เราไม่มีสแกนนะ
อืม
ถ้ามีนี่จบเลยอะ
มันเป็นการเปิดจุดนะ
แม่งรู้อีกว่ามีตัว
อืม
เออ
ถ้าจะสแกนนะเราต้องรู้ก่อนว่ามีคนไหม
ไม่ถ้าเราเล่นสแกนอ่ะ ถ้าเราจะเล่นสแกนเราต้องสดจริงๆเราต้องแบบกล้าบวกอะไรเงี้ย
ใช่
ต้องสดอ่ะ
อืม นี่ กล่าวคำลาไว้ก่อนเลยดอกไม้ สี่จุดสี่ดอก หนังสือเล่มหนึ่ง
เท่ว่ะพี่เท่ว่ะเท่ว่ะ
นะ
สวยว่ะสวยว่ะ
อืม
นี่ มีแค่นี้แหละไม่ได้เอามาเยอะ
อืม พ่น พ่นกราฟฟิตี้เล่นนี่
ว่าง
เมื่อสรุปเราเป็นช่างสเปรย์ใช่ปะ
เขาเรียกกันนี่ไงเขาเรียกเด็กอะไรนะ
ใช่ทางกับเป
เรียกเด็กสเปรย์ไง
เฮ้ยมาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มาละมาละมาละเลิกพ่นก่อนเลิกพ่นก่อน
มาแล้วมาแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวฟังเสียงก่อน
เดี๋ยวมันจะวิ่งมาแป๊บนึง
เฮ้ยมันยิงกันอยู่มันยิงกันอยู่ยังมีที่ยังมีที่อยู่
มันจะได้ยินเราพ่นสเปรย์ไหมเนี่ย
ไม่ไม่ไม่โอ้โหย
ไม่หรอก
โอ้โหดีเกินหูฟังมันอะ
<laughs> เอา หูฟังเทพไงยอดมนุษย์มาเล่นซูเปอร์แมน
โอ้โห ขนาดนั้นก็
ยอมมันเถอะ
ตายเถอะถ้าไม่ใช่โปรอะ
Not bad, but you could always use more practice.
นี่ ชี้ ชี้แล้วก็นี่
ใช่น้องชายไปไหน
เดี๋ยวผมมาเดี๋ยวผมมาไปดูทางก่อน
โอเค
ไม่พ่นสเปรย์ต่อแล้วเหรอ
พักแม่งร่วงเลย <laughs> หนังนิ่งเลย เราพ่นต่อน้องไปเช็คเฉยๆ เราพ่นต่อ
นี่แล้วเอาดอกไม้ไว้ตรงนี้ดิดอกไม้เนี่ย
This way.
ดอกไม้วางไว้เลยแล้วก็ มีอันหนึ่งใส่อยู่ไหนวะเดี๋ยว
กราบภาวนาก่อน ข้าพเจ้าขอ ออกตานี้ ก็ขอยิงคนได้ด้วยสาธุ
นี่
พอดีเลยโอเครับพร
<laughs> เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่มันหายแล้วมันหายแล้ว เอาใหม่ ดอกไม้ดอกไม้ เออนี่
โอเค
พี่ตามผมมาเลย พี่ได้เวลาของพี่แล้วพี่
อะไร
ผมมาได้เวลาของพี่แล้วมามามา
ได้เลย
ทำอะไรกันวะเนี่ย
จะบอกว่าวิ่งอ้อมมาวิ่งทางข้างหลัง
อยู่ข้างบนหรือข้างล่าง
วิ่งออกขวามาออกขวาออกขวาอ้อมขึ้นมา
ข้างล่าง ขวา
ขึ้นมา ขวาขึ้นมา
มันมีสลิงป่ะตรงนี้
เอออย่าให้มันเห็นนะ
พยายามอยู่นะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่มีวิ่งบันไดมา ขวาออกขวาแล้ว
นี่ไง ตรง
บันไดอยู่ตรงไหน
เข้าซ้าย
นี้หรือเปล่า
ไวะไอ้เฮีย
ออกขวาเข้าซ้าย
Move there.
ไม่ไม่ไม่อันนั้นมัน
ไม่ใช่วิ่งขึ้นมาเลย
ทางออกไปทะลุ
อ๋อ เรามัวแต่ไปพ่นสเปร
บันไดมันอยู่ฝั่ง
มาดัก
ย์อะไรกันเนี่ย
นี้ปะวะ
คนเร็วๆมาเร็ว
อ๋ออยู่ทางนี้เพื่อนมา
โอเคกำลังไป
ท่อเหมือนเราอยู่ในท่อเหมือนเราอยู่บนท่อ
<laughs>
มันสแกนมาจบเลยอ่ะ
เห็นเลยยืนกันอยู่3คน
อืม
<laughs> หัวโด จริงนะ
แกนแตงแตงเรียบร้อย
เป็นผมก็สแกนนะ
นี่ไง
เอาจริงๆ
เก็บ
ใช่ไหม เป็นใครก็
ไอ้
โห
สแกน
เหี้ยเงียบว่ะน่าจะแบบ
ถ้าจะดักจริงๆเอาตัวไอ้นี่มัน
น่าจะเคลียร์ของอยู่ตอนเนี้ยมันน่าจะเคลียร์ของอยู่ตอนเนี้ย
อืม
น่าจะ
มี2 อย่าง
น่าจะน่าจะตีเก่งด้วยแหละ
อืมน่าจะเปีย
มัน ไม่เคลียร์ของกันดัก เหมือนกัน
เดี๋ยวตี้เก่งอ่ะได้รู้เลยไอ้สัตว์ได้สูนส้มกูไปไหนตีตึงๆอะไรนะ
<laughs>
แล้วค่อยอัพไง
มาแล้วมาแล้ว
นี่ไงได้ยินเสียงแล้ว สแกนจริงด้วย
สแกนว่ะ
โลกไอ้เหี้ย
แต่สแกนไม่เจอ
แต่ไม่สแกนเรา
เอ้ย ดีนะมันไม่สแกนตรงนี้
ไม่โดนเรายังไม่โดนเรา
ไม่โดนไม่โดน
ใช่ เบาเบานิ่งไว้นิ่งไว้
มาสำรวจลาดเราเนี่ย
ไม่ขยับเลยอย่าขยับเพื่อน ต้องขยับอยู่เฉยๆเลย คนสเปรย์รอเลยไม่ได้ยิง
หันจอก็ไม่ได้เหรอ
ไม่ได้เพราะมัน
ได้ยินนะ
ถ้าหูฟังดีมันได้ยิน
อ๋อ
อืม
เฮ้ยผมนอนโคตรเนียนอ่ะมานอนข้างล่างนี้ดิโคตรเนียน
เออนะ
ไว้นอนตรงไหนก็เหมือนกันแหละ ถ้ามันสแกนเจอ
<laughs> ปุ๊บมีคน
ไม่อยู่ตรงนั้นโดนยิงตูดโดนยิงตูดได้นะอยู่นั่นน่ะไอ้ยี่5 นาทีแล้วแม่งไม่สับไอ้สัตว์มันออกทางไหนวะ
เฮ้ย
เฮ้ย เอาดี
เฮ้ยมาแล้วไอ้
สับเลย สับแล้ว
เป็นไงล่ะทีเนี้ยรอเลยเอางี้
เอ้ยเอา mark ออกดิเอา mark ออกเอา mark ออก เอา mark ออกจะดูว่าเขต5 ที
เดี๋ยวเรารอสัก
ฟัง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 
5 ที
ยิงให้คมนะ ให้คมก็พอไม่ขออะไรมาก
30 วิสุดท้ายก็ยิงก็ได้
เอาแล้วเก็บของไงอ่ะ
เออวะ
เออเก็บทันเมื่อล่ะเพื่อน
อ๋อเราออกทางนี้ไม่ออกทางนี้ออกทางนี้
ไม่ทันวะ เออ
ไม่คือเราต้องบวกเลยนี่หว่าบวกตอน3
เออเราต้องยิงเลยอ่ะ
นาทีอะไรเงี้ย รอมันเข้ามาก่อน
เออ
ไม่ใช่เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง
ไม่เราก็ออกตรงนี้ได้ไม่ใช่เหรอ
นะ
ออกได้เลยไม่ใช่เหรอ
ได้ ได้แต่ว่าเราต้อง3 นาทีอ่ะ
เนี่ยจุดที่มันเปิดอ่ะเออ ก็
เราต้องลูด
เก็บของแล้วก็
ต้องฆ่าให้หมดภายใน
ของอะดิ
ออกเลย
3 นาทีอ่ะเฮ้ยมันสแกน
อย่าสแกนเจอกู
แม่งเจอ
เฮ้ยเปิดเผยแล้ว
เจอ
พี่ไปดิ
ใครเจอใคร
พี่บวกดิ เจอผมเนี่ยบวกดิ
เจอใครเจอใคร
เจอผมบวกดิ
พี่ไม่เจอพี่ไม่เจอเอ้ยเราไม่เจอไม่ต้องย่องไม่ต้องย่อง เจอน้องคนเดียวให้
แม่งช็อต
เปิดจุดไปก่อนเพราะว่า
โอ้สามตัว
ถ้ามัน
สามตัวเลยใช่ไหม
อย่าดาวนะ
ดาวหนึ่งดาวหนึ่งมาเล่นด้วยกันเลย
โอเคสวย
ตรงไหน
อยู่ไหนนะ
เห็นละ
ใจเย็นใจเย็นนะใจเย็นนะ
เจ็บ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  เจ็บหนึ่งเจ็บหนึ่ง
ยิงขาผมวะ
อยู่ไหนอยู่ไหนบอกด้วย
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
เราลงไปข้างล่างปะเออเราลงไปเล่นข้างล่าง
ข้างล่างข้างล่าง ตรง mark เลยเห็นไหมเห็นไหม
ผมอ้อมให้พี่เล่นข้างบนเลยเล่นข้างบนเลยเดี๋ยวอ้อมให้
ไป
อ้อมเลยอ้อมเลยเดี๋ยว
โอเค
เล่นเล่นเลย
เล่นให้
มันยิงใส่
เฮ้ย ยังไม่โดนยังไม่โดนอยู่ข้างล่างสองตัวเลยนะ
โอเค เปิดน็อกได้หนึ่งได้สองแล้วผมวิ่งเลยนะ
เฮ้ยระเบิด โอเค เจ็บเจ็บเจ็บ โดนโดน
มันยังยิงข้างบนอยู่
ดาว
สวยน็อกสองแล้ว
เดี๋ยวตัวหนึ่งลงมาเลย
เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว
ลงเล่นเลย
ข้างล่างล่างล่างเจ็บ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 สวยสวยสวยเด็กตัวเด็กตัวตรงนี้ตรงนี้
น็อก
เอาเลยเอาเลยยัดเลยยัดเลย
หมด
หมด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  ลุก
หมดหมด หมด
Hold on, don't mess up
ชุบ
เอาคนละตัวเลย
again.
โอ้ยเฮีย
เอาคนละตัวเลย
<laughs> เอาปะ
อีกตัวไอตัวดาวอยู่ไหนผมจะได้ไปเอาตัวดาวก่อน
มันหมดแล้วหมดแล้ว
พี่มาเอาตรงผมเนี่ยพี่มาเอาตรงผมพี่มาเอาผม
ตัว
อ่ะ
แล้วศพที่กูยิงอยู่ไหนวะเนี่ย
เพื่อนเพื่อนเอาเอ้ยนี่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 เจอแล้วเจอแล้วสองกล่องเลยนี่อยู่
โอเคคนละกล่องเลยปะ
เพื่อนเอาคนละกล่อง
โอ้ยปืนเปลี่ยนเลย
เฮ้ยพี่ผมยิงดาวหมดเลยดิพี่ พี่จะแบ่งให้น้องเยอะสุดได้ไหมพี่
แบ่งกันหน่อยได้
มีอะไรดีอ่ะ
นะ
ได้
ผมยิงดาวเยอะเลยพี่ โอเคป่ะโอเคป่ะ
โอเคโอเค
เอ๊ะ
มีอะไรก็แบ่งๆกันไป
มามาออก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 มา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 เหลือหนึ่งนาทีเหลือหนึ่งนาที เหลือนาทีกว่ามาจุดออกมาจุดออกแล้วก็มา เปิด ดูว่าให้น้องมันเลือกว่าจะเอาอะไร
แบกไปใช่ไหม
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
อ้าว
เราเก็บของรูทมาให้หมดเลยแล้วก็มาจุดออกเลย
วางเลยวางเลย
จุดเกิดแล้วก็อ๋อแล้วก็ไปโยนเอาไว้ตรงนั้นนะ
บอกน้องไงว่ามันได้อะไรบ้าง
ผมไม่ได้เลยว่ะพี่ขอปืนหน่อยขอปืนหน่อยขอปืนสักบอกอ่ะ
เป็นสักกระบอกนะ
อ่ะ อ่ะอันนี้อ่ะ เอาอักไปอักไป
Take these.
ได้แต่ของแต่งวะ
โอเคโอเค เกาะไม่ได้เหรอพี่ เกาะมีป่ะ
เก็บกระสุน
เดี๋ยวดูกัน
เกาะเหรอ
มีแต่เกาะฟ้าปะ
เกาะพี่ได้ของทองนะ
ไอเนี้ยเกาะแดงเกาะทองเนี่ย
เกาะเอ้ยหมวกพี่มีอยู่มามามาเอา เหลือ30 วิ
ปะ
เหลือกี่วิเหลือกี่วิเหลือกี่วิ
ไม่ค่อยรวยเลยวะ
30 30มามามา
เอ้ยโอ้โหรวยไหมพี่รวยป่ะ
ปืนเอาไปยัง
ไม่ค่อยเท่าไหร่
พี่ออกล้านแปดไอ้ยล้านหก
พอแล้วพี่พอแล้วพอแล้ว
แต่900,000
ได้ปืนอะไรพี่ได้ปืนอะไรอ่ะพี่ได้ปืนอะไรอ่ะ
ผมได้ M249 กับไอเนี่ย
พี่ได้ M
K46
M250
เฮ้ย
พี่ทิ้งมาพี่ทิ้งมาพี่
ฮะ
ไม่ทันแล้วพี่เป็นไรไปเลยเอ้ยปืนผมพี่
เอาเก็บ
เอ้ย
เอาไป
เก็บเก็บ
ได้อยู่ได้อยู่
สิเก็บ
เก็บเออ
ทันทันสวยสวย
เออโอเค
เกือบแล้ว
สลับอย่างไวอ่ะ
เอ้ยได้ได้ได้ ชอบชอบชอบ
M4 อย่างโกงเลย ระยะใกล้ๆนะ
เฮ้ย พี่ผมไม่เอาของแต่งออกเลยนะที่ผมสลับอ่ะผมไม่เอาของแต่งออกเลยนะ
เออดีแล้ว
เฮ้ยผมยิง
กูออกละ 2 ล้าน
100 กว่าดาวได้วะ
9 แสน ใช่เหรอ
ไอ้เหี้ยผมเก็บไปสองอ่ะพี่เนียนๆอ่ะ
เออ 124ดาว กับแบ็คฮอค3
ดูยังไงวะพี่ดูยังไงอ่ะ
นี่ไงมันเขียนอยู่ไฮไลท์คิว
ดูยังไงวะน่ะ
ใครคิวอ่ะดูไปดูหน้านี้ก็ได้หน้าประวัติอ่ะมีอยู่
เออ ยิง100กว่าดาวได้เว้ยไอ้เหี้ย มัน จะไปโพสต์ลงกลุ่มเปล่าวะ
ดูตรงไหนนะพี่
เพิ่มเติมมันก็จะกดเข้าไปที่รายการต่างหากปะ
พุ่งกระฉูดเลเวล
อ๋อยิง
พี่ยิงไม่ได้เลยวะ
อื
มีแต่กดได้อย่างเดียว
ม พี่รู้ไหมปืนสุดท้ายที่ทิ้งมาให้ผมอ่ะรู้ไหมกี่บาท700,000
อ่า
ที่พี่ทิ้งมาให้เนี่ย 700,000
ได้ เออ ทิ้งอย่างไว
อิ่ม
โอ้โห
อะพี่ ปุ๊บแล้วเก็บอย่างไวอะ
พี่รู้ไหมพี่ทิ้งตอนหนึ่งวิพี่ทิ้งตอนหนึ่งวิพี่จะบ้าเปล่ายี่กู
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
เกือบหายแล้ว
เก็บไม่ทันเลยสัส
ก็เราทิ้งมาพี่ก็เลยต้องทิ้งกลับไง
เกือบหาย
ไอ้เหี้ย
เออใช่
ปืนเกือบหายแล้วน่ะ
โคตรได้อะพี่แบบ โอ้โหพี่ผมแบบโคตรได้อะชอบมากเลย
หายนี่ช้ำชอกเลยนะ
แม่งฮะกูไม่ทิ้งก็
มา
บรรลัยอยู่เมื่อกี้
เราเล่นแบบเดิมเราเล่นแบบเดิมเล่นแบบเดิมชอบมากเลยรวยจัด
เออไป อีกสักตาก่อนนอน
ไอ้เชี่ยแม่งคุ้มจริงนะเว้ยกับการรออ่ะอย่างเงี้ยคุ้มเลยอย่างเงี้ย
นะ คุ้มคุ้ม
ไม่ต้องบวกให้เหนื่อยอ่ะพี่เข้าใจปะ
มันไม่ต้องทำอะไรเลยพูดง่ายๆ
ไอ้เหี้ยแบบว่ามันน่าจะเครียดอ่ะพี่ผมว่ามันน่าจะออกเกมมาสักคนหนึ่งอ่ะไอ้เหี้ยกูเล่นมาตั้งนานยิงมาตั้งนานไอ้เหี้ยแม่ง
ไม่ มาไงวะ
เอ้ย
เอ็งมาไงวะไอ้
พี่
ไอ้เหี้ยน่า
เหี้ย
ว่าน่าจะมีคนออก
จะร้องอ่ะพี่
ออกร้าน
ร้องโอ้โหจะเหลือ
พี่ออกกี่บาทกันนะพี่ออกกี่บาทอ่ะ
พี่ว่ามีคนได้ของแดงว่ะ
1,200,000
นะ
900,000
นี่ พี่ว่ามี
โอ้แต่พี่ 59
ศพที่พี่เก็บอะไอตัวน่ะ
ไม่ค่อยรวยว่ะ
ไม่ค่อยรวยเท่าไหร่ มันมีแต่ของ
ศพ
น่าจะแบ่
ม่วงอะ
ที่พี่เก็บอะรู้ป่ะ
งปืนพี่เขา
ได้ของแดงนะ ศพที่พี่ได้มาได้ของแดง
โอ้ยเหี้ยแม่งเอาเซตห้าลงไอ้เหี้ยจะหลุดเลยนะพี่นะ
น่าได้รถถังไม่รถถังก็ เออเรารวยแล้ว
รวยจริง
ดักได้อะถือว่ารวย
เหลือ เดี๋ยวดิ
ดักไม่ได้ถือว่าขาดทุน
จาก 15M อ่ะพี่เดี๋ยวผมเพิ่มมาอะไร
เฮ้ยมันขายได้เท่าไหร่วะเดี๋ยวดูก่อน หมวกอะ หมวกมันขั้นต่ำมันเท่าไหร่วะ เสียหาย
ที่นี้มันตึงจริงนะเว้ยที่เรายิงเนี่ยพี่แต่ว่ามัน
ต่ำร้อย
ตึงใช่ไหม
แบบว่ามันเจ็บไปหน่อย
มันเจ็บแล้วไง
มันโดนผมกดไงพี่กระสุนส้มกดเป็นสองตัวพี่คิดเอาเลยเจ็บไม่เจ็บอะ
สบายเลยผมยิ่งสบายเลย
ไอ
โอ้
วิ่งไปยัง
ตัวนั้นเหมือน
โหหมวกมัน
วิ่งเลย
กันตัวที่พี่ยิงตัวสุดท้ายอ่ะ
อืม อ๋อ
ไปไปไปใช่
ขอขายของก่อน
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
รวยจัด
ขายของกัน ของเต็ม
พี่ชายกูแต่ละคนรวยจัด
73
เอาเซตไปไม่เยอะ
73
เซตกระหลัวกระหลัวไปเอาไปยิงเซตใหญ่ได้มันกำไร
อ้าวก็พี่ผมเอาเซตบัตรไปน่ะ
เออพี่เอา
ขา2,000น่ะ GU อะ
<laughs> โคตรรวย
เอาเซตบัตรไป จะรวยลูกพี่กู
แต่ละคน
กับ1,200,000อ่ะ
เดี๋ยว